โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรกฟุตบอลคาราบาวครับอังกฤษรอบ 16 ทีมสุดท้ายทั้งหมดนะครับไปเริ่มที่เวลาตี 2:45 ครับวูฟแฮมตันวันเดอร์ทีมบ๊วยจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับ 9 จากพรีเมียร์ลีกครับวูฟเนี่ยเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเบอร์ลี่ในลีกมา 2-3 นะครับดูแล้วก็คงต้องใช้แกนหลักต่อครับอันเดรจอห์นอาลีอาสตาลาเซนอย่างเงี้ยเป็นแนวรุกในขณะที่เชลซีครับเกมล่าสุดถือว่าเสียหายมากแพ้คาบ้านให้กับน้องใหม่ซันเดอร์แลนด์ในลีกมา 1-2 ทีนี้ต้องเดาใจมาเลสกาในการจัดทัพนะครับแต่คาดว่าอาจจะได้เห็นพวกอังเดซานโตสเอสเตวาลเจมี่กิตเทนหรือแม้กระทั่งไทลิกจอร์จเนี่ยได้ลงเล่นบ้างนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเชลซีชนะไปกลับในบ้าน 3-1 เกมเยือนนี่บุกถล่ม 6-2 นะครับก่อนเกมเชลซียังบุกมาเป็นต่อพี่เจตมองว่าเป็นบอลแพ้ทางครับแม้ว่าเชลซีจะเพิ่งพลาดในเกมลีกล่าสุดในบ้านแต่ว่าแม่ถ้วยนี้เราก็จะว่าไปสถิติคมวูฟด้วยครับวัดใจเชลซีจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยใน 90 นาทีเข้ารอบนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
พูดออกมาเวลาเดียวกันครับสวอนซีอันดับ 13 จากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้อันดับ 5 จากพรีเมียร์ลีกครับสวอนซีเนี่ยเกมล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านเบียดชนะนอริชมา 2-0 นะครับมีอุนจีซุงตัวเกาหลีใต้เลียมคันเลนกองหน้าเป็นซานวีโบนิกหัวหอกสโลเวเนียนัดที่แล้วเนี่ยเป็นฮีโร่ยิง 2 ลูกนะครับในขณะที่แมนซิตี้เนี่ยเกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่ามา 0-1 โอ้ทีนี้ต้องเดาใจแป๊บแต่คาดว่าน่าจะ rotation นะครับเพราะว่าเจอทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพดังนั้นอาจจะได้เห็นพวกนิโก้กอนซาเลสนิโก้โอไลลี่รายันเชอร์กีมาโดโควาชิตโอมามามูดเนี่ยได้เล่นนะครับเจอกันล่าสุดคือ FA ครับเมื่อปี 2021 ตอนนั้นซิตี้บุกชนะ 3-1 ก่อนเกมซิตี้ยังบุกมาเหนือกว่าเยอะนะครับแม้แต่พี่เจตดูแล้วไม่ง่ายครับบอลสวอนซีนี่วิ่งสู้ฟัดแถมเล่นในบ้านซิตี้กำลังขาดความมั่นใจด้วยนะครับดูแล้วอาจจะชนะแต่เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับเกมนี้วัดใจสวอนซีนะครับปิดท้ายเวลาตี 3ตรงครับไปดูนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับสเปอร์นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านชนะฟูลแลมมา 2-1 ดูแล้วก็น่าจะเน้นต่อนะครับเอ็ดดี้ฮาวเพราะเจอสเปอร์ครับดังนั้นเนี่ยซานโดโตนาลีที่เป็นตัวสำรองในเกมลีกจะกลับมาเป็นตัวจริงกับบรูโน่กีมาไลส์พวกเจลลิงตอนนะครับแนวรุกก็เจคอบเมอร์ฟี่แอนโทนีกอร์ดอนนิกวอเตอร์มาเดอร์เจอกับสเปอร์ครับเกมล่าสุดบุกถล่มเอเวอร์ตันมา 3-0 แม้ว่าจะมีตัวเจ็บเยอะก็คงต้องใช้แกนหลักที่ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับจอปาลินยาเบนตันกูชาวีซีโมนโมเมดคูดูสลองดาวโคโลมูนี่พวกนี้ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยปรากฏว่านิวคาสเซิลชนะไปกลับด้วยสกอร์ 2-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมนิวคาสเซิลเป็นต่อจุดที่แข็งมากๆนิวคาสเซิลคือเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คครับสถิตินี่ข่มสเปอร์ตรงนี้อยู่และสเปอร์ตัวเจ็บเยอะน่าวัดใจนิวคาสเซิลครับมีโอกาสจะเบียดได้ใน 90 นาทีเข้ารอบนะครับสรุป 3 คู่คาราบาวครับชอบไปที่เชลซีสวอนซีและนิวคาสเซิลครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย